สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามากับรายการใหม่นะคะเลาะสกลในช่วงขอแจมหน่อยค่ะ วันนี้ค่ะแจมจิรัชยาสัพพโสนะคะ หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดสกลนครนะคะ จะพาทุกท่านนะคะเลาะสกลนะคะว่าสกลของเราเนี่ยมีที่ไหนเด็ดมีที่ไหนดังนะคะ ให้ทุกคนนะคะได้รู้จักสกลกันมากขึ้น แน่นอนค่ะวันนี้เปิดตัว อี พี แรกนะคะ จะมาธรรมดาไม่ได้ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเต่างอยค่ะ หลายๆคนน่าจะรู้จักอำเภอเต่างอยดีนะคะ จากเพลงสาวเต่างอยรอคอยอ้าย หลายๆคนก็คิดว่าโอ้เต่างอยนี่ดังในเรื่องของเลขเด็ด ซึ่งจริงค่ะ เลขเด็ดก็มีแต่วันนี้นะคะ เรามาถึงอำเภอเต่างอย เราจะมาดูเรื่องเด็ดเรื่องอื่นนะคะ จากคนท้องถิ่นแท้ๆเลยนะคะ ว่าเต่างอยเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่วันนี้นะคะไม่ได้มาคนเดียวค่ะ วันนี้เรามากับ เออเดี๋ยวจะพูดว่าอะไรดี จะพูดไม่ออก จะเปิดตัวแม่ว่าอะไรดีอะ
A few moments later.
แน่นอนค่ะวันนี้จะมาคนเดียวไม่ได้จะเลาะสกลทั้งทีจะพามาชิมของเด็ดของดังก็ต้องมีเพื่อนมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีแม่เมืองนะคะ คนใหม่คนเด็ดคนดังนะคะนฤมลสัพพโสค่ะนายกอบจจังหวัดสกลนครค่ะ
สวัสดีค่ะ นฤมล ศักดิ์ประโสค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวมาเลาะมาชิมมาช็อปค่ะ อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครค่ะ
และก็วันนี้นะคะวันนี้วันนี้ขออนุญาตนะคะ ทางท่านนายกนะคะ วันนี้สสจะขออนุญาตเป็นนักท่องเที่ยวอำเภอเต่างอย เพราะฉะนั้นเราต้องมีไกด์ท้องถิ่นนะคะ จะเป็นใครไม่ได้ใครจะรู้จักอำเภอเต่างอยดีได้เท่ากับนะคะ ท่านสจวรุณีนะคะขอต้อนรับไกด์ท้องถิ่นของเราวันนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะท่านสจสวัสดีค่
แนะนำตัวเองเลย
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วารุณีงอยผาลานะคะ สจอำเภอเต่างอยนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่พี่น้องเราได้มาชมได้มาอยู่ที่พญาเต่างอยนำเรียนว่าของดีเต่างอย
ค่ะ
เราไม่ได้มีแค่ขอหวยขอโชคนะคะ เรายังมีอีกมากมาย ทั้งของอยู่ของกิน แนวอยู่แนวกินผ้าอะไรต่างๆนะคะ
อืม
แล้วก็มีศิลปินเด็ดๆศิลปินตลาภูลาภเนี่ยที่
โอ
อ๋อ
ที่ทำให้เต่างอยเราดังขึ้น
้ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
ถ้าไปในต่างประเทศก็จะได้ยินอยู่นะคะ เพลงเต่างอยสาวเต่างอยเราคอยอ้าย
ค่ะ
ตึ้ง
เต่างอยเราคอยอ้ายตึ้งตึ้งอย่าง
อึ้ง
<laughs> อ่ะแล้วอันนี้ถามหน่อย
นี้นะคะนี่ดัง
อา
ขอเลขเด็ดนี่ได้จริงไหมคะท่านสจ
ได้จริงได้
ได้จริงใช่ไหมเนี่ย
แต่ก่อนนี้คนเต่างอยเราจะได้จากธูปเทียนยี่สิบบาท
อืม
อืม
อ่า
เราก็จะเป็นให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาขายของอันนี้เขาจะได้พูดง่ายๆเขาจะมีรายได้ท่านนายก
อืมอืม
ท่านสสค่ะ
ค่ะ
อืม
ช่วงหลังนี่รู้สึกว่าท่านจะเมตตาคนเต่างอย มีคนเต่างอยถูกหวย
โอ
ท่านผู้ใหญ่บ้านถูกหวย
้
โอ้
หกล้านเมื่อกี้
โอ
โอ้
อ่า
้
ดีจังอ่า
แล้วก็ลูกหลานเต่างอยเราที่
ค่ะ
ค่ะ
ที่ไปทำงานกรุงเทพนะคะเขาก็คนนั้นน่ะสิบสองล้านท่านนายกค่ะ
อืม โอ้โหแสดงว่า
พูดง่ายๆก็คือเต่างอยท่านไม่ได้ให้โชคแค่คนที่มาเที่ยว
อืม
ท่านจะให้โชคกับคนเต่างอยด้วยแล้วเดี๋ยวนี้
อืมอืม
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ
ส่วนตอนนี้ทีมงานรอไปซื้อนะ
ไม่เป็นไงไม่
โอ้ย
ทีมงานรอไปซื้อ
ไม่เป็นการเสียเวลาเราต้องมา
ต้องซื้อ อ่าต้องไปซื้อนะคะ
ไหว้พญาเต่างอยกันดีกว่าอ่ะ
ต้องไหว้ต้องไหว้
ซื้อเสร็จแล้วค่ะแล้ว
ต้องไหว้เออต้องต้องไหว้พญาเต่างอย
ท่านนายกต้องไปซื้อหวยด้วยนะคะ
โอ
ค่ะได้
้
ไปซื้อหวยแล้วมาอธิษฐานรับรองค่ะ
เลยค่ะใช่ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
อ๋อต้องซื้อก่อน
ต้องซื้อ
อ๋
ต้องซื้อก่อนต้องซื้อ
ก่อนแล้วอธิษฐาน
อ
ก่อนแล้วมาอธิษฐานโอ
ค่ะแล้ว
ค่ะค่ะ
เค
ก็ทำบุญตรงนี้ด้วยก็ได้ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะโอเค
อ๋อโอเคโอเคได้ได้
ค่ะท่าน
งั้นเรามาทำบุญกันดีกว่าเออ
ต้องบอกขั้นตอนต้องบอกขั้นตอนให้ถูกต้อง
ค่
ค่ะ
โอเค
ะ
ค่ะท่าน
งั้นเราเริ่มขั้นตอนแรกก่อนเลยไหมเราต้องซื้อ
ทำ
เริ่มค่ะ
ก่อน
อ่า
อ่าซื้อหวยก่อนค่ะ
เออต้องซื้อก่อน
แพงนั่นเหรออ๋อ
จริงเหรอ
ทุกแผงค่ะทุกแผงค่ะ
เร็วแผงนี้จะวันงวดนี้จะสลับแผงหรือเปล่า
อ้าวโปรโมท
ห้าห้าเหรออ๋อ
ใช่ค่ะเลขออกวันพุธ
<laughs> ถ้าถ้าไม่ถูกก็ทุกคนก็จะได้เห็นในวิดีโอนะคะแต่ถ้าถูกก็จะไม่ได้เห็นฉากนี้
โอ้ยถูกแน่นอน รับรองรับรองสุดยอด
งั้นก็จะไม่มีฉากนี้นะเพราะว่าสสจะหายไปเลยหายไปเลย
ตัดออกใช่ไหม อ่าตัดภาพนี้ออกเดี๋ยวสจก็จะตามไป
<laughs> เพราะตอนนี้เลขเด็ดนะคะสำหรับงวดที่ยี่สิบแปด
อืม ไม่ไม่ไม่มีไม่เป็นไรเนาะ
นี่ไงไม่
นี่ไงไหม
เอาเหรอโอ้ยงงอยู่ตรงนี้ค่ะ
พูดเลย ค่ะขั้นตอน
ค่ะ อ้าวหลังจากที่เราซื้อลอตเตอรี่แล้วเราก็ต้องมาทำบุญตรงนี้นะคะ
อ่า ค่ะ
อืม
ทำบุญเสร็จเราก็จะไปอธิษฐานซึ่งจะมีคำอธิษฐานนะคะทางโน้นนะคะตอนนี้ทำบุญก่อนนะ
ทำไมถึงต้องเป็นเต่าอะคะต้องเป็นพญา
อำเภอเต่างอย
อำเภอเต่างอยไม่เพราะสมัยก่อนมีมีเต่าอย่างนี้
อำเภอเต่างอย สมัยก่อนเนี่ยมีเต่าเยอะค่ะ
อ๋อมีเต่าเยอะ
แล้วเต่าก็จะลงมาจากภูเขามาลงแล้วก็มางอยอยู่ฝั่งน้ำพุงน้ำพุงแต่ก่อนจะมันมันจะเป็นฝั่งที่สูงมากนะอ่าแม่เคยมาโดดน้ำนะตอนเล็กๆนะที่นี่ก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าท่านในอำเภอโสภณพงษ์
อืม อ๋อ ค่ะ
เฮตานุรักษ์ท่านในอำเภอเต่างอย
ค่ะ
ท่านมาบอกว่าอำเภอเต่างอยยังไม่มีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์
อ่าก็เลย
เต่าองค์นี้ก็เลยสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าวันเสาร์แล้วตรงกับวันที่ห้าเสาร์ห้าค่ะท่าน
อ๋อ
ท่านสสท่านนายก
อันนี้ก็คือจะต้องไหว้ไหว้พญาเต่าก็ต้องเป็นน้ำแดงใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ อ่าพญาเต่าท่าน
ค่ะ
ทานผักบุ้งทานอันนี้เนาะทานอันนี้แตงกวาแล้วก็จะมีน้ำแดงอืมค่ะไปนี้เรา
ผักบุ้งแตงกวาแล้วก็น้ำแดง อ๋อค่ะได้ วันนี้ฝนตกก็เลยนั่งข้างล่างไม่ได้นะคะ
อืมเปียกค่ะ
มันเปียกวันนี้เสื่อเปียกนะคะโอเคยังไงเอ่ยก็ไหว้ก่อนใช่ไหมคะปฏิฐาน
อธิษฐานนี่ไง อืม
งวดนี้สอบสอบไม่ได้ก็ขอให้ที่อธิษฐานไปกับสู่ผู้ชมทุกคนนะคะที่ดูนะคะพูดไว้เผื่อมันไม่ถูกเพราะ <laughs> โอเคค่ะมาเป็นแบบนี้เนาะก็ดีนะคะ
ให้ท่านนายกโชคดี
ขอบคุณค่ะ
ได้เป็นถึงสองสมัยสามสมัย
อ่าค่ะ
ท่านสสก็คือกัน
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
อ่า
สจก็เช่นกันนะคะ
อ๋อขอข้ามอ่า
ไปงวดนี้แหละ
อีกห้าวันอีกห้าวัน
ห้าวันค่ะ เลขห้าเนี่ย
อีกห้าเหมือน
ไม่
เลขห้า
กันนะ
ก็บอกอยู่ว่าถ้าไม่ถูกก็ขอให้วันนี้ที่เราอธิษฐานไปเนี่ยกลับไปสู่ผู้ชมทุกท่านนะ
ค่ะ อ๋อขอบคุณมากในนามของพี่น้องอำเภอเต่างอยขอบพระคุ้ณท่านสสท่านนายกค่ะ
ถ้าไม่ถูก ค่ะ โอ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยเป็น
ใช่
ค่ะ
พูด
ครอบครัวที่น่ารักมากๆเลย
พูดเผื่อไว้เผื่อมันไม่ถูกนะท่านสจ
<laughs> ถูกแน่นอนอ่า
ถูกทั้งผู้ชมด้วยทั้งตัวเรา
อ่าทั้งผู้
ถูกทั้งผู้ชม
ด้วย
ชมด้วยนะคะ
ด้วยนะคะก็
อ่า
ยังไงก็ตามเนาะก็อ่าอำเภอเต่างอยเราถึงจะเป็นอำเภอเล็กๆแต่ว่าเราน่ะน้ำใจเราอบอ้อมอารีมีความมีความรักและก็สามัคคี ในงานต่างๆเวลาเราเรามีนัดหมายมีกำหนดการว่าจะทำอะไรในอำเภอเต่างอยเราเราไม่ไม่เล็กเหมือนอำเภอนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
อย่างสจนี่ก็ตัวเล็กอยู่แต่พริกขี้หนู
อ่าช่วยจริงอันนี้การันตีการันตีไม่ธรรมดานะคะ
ค่ะ
ก็เชิญชวนทุกท่านเดี๋ยวเราจะมีไปตลาดต่อไหมหรือว่าไม่มีแล้วหรือว่าตลาดวันนี้มันน้อยใช่ไหม
ตลาดตลาดตรงนี้เขาไม่ใช่เขายังไม่ขายเขาจะขายเป็นเที่ยง
อ๋อ
ไม่เป็นไรแล้วก็ไป
ไป
โอเคได้
ที่ต่อไปเลย
ได้โอเค
อ่า
อ่า
สะพานที่ท่านได้ชมอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นสะพานซึ่งทางสภาวัฒนธรรมอำเภอเต่างอยได้สร้างขึ้น เป็นสะพานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
อากาศดี
ทางอำเภอมันจะยกขึ้นอย่างนี้
เมื่อเช้าวันนี้ อี พี แรกเราคิดว่าเราจะเปิดตัวมาแล้วด้วยฝนตกแต่ฝนหยุดตกพอดีวันนี้ก็เลยอากาศดีมากๆนะคะอากาศดีมาก
อากาศดีมากเลยเป็นบุญนะคะเป็นบุญ
ค่ะ
เป็นบุญ
ตรงนี้ก็วิวสวย
เป็นบารมี
วิวแม่น้ำ
มายืนทาง
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พระธาตุเต่างอยนะคะข้ามสะพานตะกี้มาปั๊บปั๊บปั๊บตอนนี้วาร์ปมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ
ค่ะท่านสสค่ะนี่คือพระธาตุเต่างอยนะคะหรือชื่อเต็มๆก็คือพระธาตุวัดสิริมังคละเต่างอยซึ่งจะเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะคะที่ องค์สมเด็จพระสังฆราชได้พระราชทานมาให้กับพวกเราชาวเต่างอยค่ะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านในค่ะ
ได้งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะเห็นข้างนอกมาก็สวยแล้วข้างในน่าจะยิ่งสวยเลย
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้เราจบไปสำหรับ อี พี แรกเปิดตัวอย่างงดงามนะคะกับอำเภอเต่างอยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ค่ะท่านสส
ไกด์ผู้เชี่ยวชาญไกด์ท้องถิ่นนะคะท่านสจของเราในวันนี้นะคะอ่ะอยากจะฝากอยากให้ท่านสจเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวอำเภอเต่างอยกันเยอะๆ
ค่ะ โอ้โห ค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะแค่นี้ยังไม่หมดนะคะยังมีอีกเยอะแยะเลยฝากท่านผู้ชมมาชมที่อำเภอเต่างอยต้องมาด้วยตนเองนะคะตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ด้านล่างติดตามตรงนี้นะคะ
ค่ะช่องทางติดต่อนะคะท่านสจเดี๋ยวฝ่ายกราฟิกจะไปใส่ข้างล่างข้างบนด้วยได้ไหมข้างๆข้าง
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ได้ได้ได้ ใส่ได้หมดค่ะ ใส่ในหัวใจก็ได้นะ
โอ้
โอ้
ใส่ในใจ
เยี่ยมค่ะ
ย โอ
ท่านนายกด้วย
ขอบคุณค่ะ
้ยขอบคุณมากเพราะฉะนั้น
ท่านสสด้วย ไม่ให้ลืมพี่น้องชาวเต่างอยนะ
ค่ะ ค่
ไม่ลืม
คะ
ะ
แน่นอนแต่ต้องยอมรับว่าอำเภอเต่างอยเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นทุกท่านห้ามพลาดจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราพาไปดูแค่น้ำจิ้มเล็กๆนะคะแต่ในอำเภอเต่างอยยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะที่ยังไม่ได้พูดถึงใน อี พี นี้เพราะฉะนั้นทุกท่านนะคะต้องมาดูด้วยตาตัวเองต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจบ อี พี หนึ่งไปเท่านี้ อี พี หน้าจะไปไหนกันต่อนะคะรอติดตามกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เลิศ
พดถ่ายนะ